สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้ก็อยู่กับ Black Desert นะคะ กับแพทอัพเดทแล้วก็กิจกรรมนะคะ ประจำวันที่ เอ่อ มึงนะ ชอบลืมอีกแหละ <laughs> ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองห้าหกแปด ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมที่ทำการสมัครสมาชิกช่องแม่บ้าน แล้วก็ขอขอบคุณผู้ดูในทุกๆช่องทางด้วยนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยค่ะ หากคุณกำลังมองหาร้านรับเติมเกม Black Desert แล้ว แล้วก็แม่บ้านขออนุญาตแนะนำร้าน Super Special Shop นะคะ ถูกกว่าเติมเองแน่นอน แล้วก็ไม่ต้องใช้ ไอ ดี Password ด้วยนะคะ ใช้แค่ลิงก์ ยู อาร์ แอล ในการเติมเท่านั้นเอง สำหรับวิธีการเติมนะคะ สามารถเข้าไปดูคลิปที่แม่บ้านเคยทำไว้ก็ได้ หรือจะสอบถามทางร้านโดยตรงเลยก็ได้นะคะ โดยสามารถติดต่อกับทางร้านได้ทั้งทางเพจ Facebook แล้วก็ ไลน์ แอด Official เลยนะคะเรทราคานะคะ สามารถตรวจสอบได้ตามนี้เลย แล้วก็รบกวนสอบถามทางร้านทุกครั้งนะคะ เพราะเรทราคาบางทีก็จะมีขึ้นขึ้นลงลงขึ้นอยู่กับช่วงเวลานั้นนะคะ ก็ถ้าเกิดไม่แน่ใจยังไงก็สามารถสอบถามทางร้านก่อนได้เลยนะคะ ว่าราคาในตอนนั้นจะเป็นสักเท่าไหร่นะคะ ถ้ายังไงก็ขออนุญาตฝากร้านนี้ไว้ด้วยนะคะทุกคน เอาละค่ะ สำหรับเนื้อหาในวันนี้นะคะ ก็จะมีเอ่อโดซานะคะ ซึ่งอืมแมกนูนนะคะ หรือว่ามรดกแห่งหุบเหวลึกนะคะของโดซามาแล้วเด้อ ก็จะเป็นท่าเป่าควันนะคะ เป่าควัน <laughs> เป็นท่าเป่าควันตึงๆนะคะ ตัว E นั่นเองนะคะ เดี๋ยวต้องเก็บไปใช้เลยนะจ๊ะ อันนี้ก็เอ่อถ้าแมกนูนเนี่ยมันจะไปพ่วงกับเหมือนของสืบทอดหรือว่าเป็นของแบบคลาสแรกนะคะ เป็นอาวุธแรกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถ้าเกิดใครเอ่อเล่นแบบอเวกอะไรเงี้ยก็ต้องไปปรับใช้กันอีกทีหนึ่งนะคะ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากัน ส่วนวันนี้นะคะ สำหรับโดซาเนี่ย สืบทอดมีการ buff พี วี อี ขึ้นมานิดหนึ่งนะคะ ซึ่งก็ตอนแรกก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมต้อง buff แต่พอดีแม่บ้านก็เล่นโดซาอยู่แล้ว ก็เลยลองเอาสืบทอดไปฟาร์มดูก็เออโอเคเข้าใจแล้วค่ะ คือถ้าเกิดใครสงสัยว่าทำไมโดซาสืบถึงต้องโดน buff พี วี อี ขึ้นมานิดนึง ก็เพราะว่าถ้าพูดตรงๆตอนเนี้ยโดซาสืบถือว่าฟาร์มช้ากว่าอาชีพอื่นฟาร์มช้าแม้ฟาร์มช้าแม้แต่ตัวเองก็คือแม้แต่โดซา awake เองนะคะ ก็เลยโอเคเข้าใจแล้วทำไมต้องปรับ damage ของ skill ขึ้นมานิดนึงนะคะ จริงๆก็บาง skill อะปรับมานิดเดียวแต่บาง skill ก็คือขึ้นมาประมาณ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ซึ่งก็โอเคถูกแล้วที่ต้องปรับนะคะ อ่ะต่อไปนะคะ เป็นการเรื่องเอ่อปรับลดค่าคะแนนการสมทบในการเชื่อมต่อฐานและซื้อที่อยู่นะคะ ก็ตอนนี้ได้ทำการปรับค่าคะแนนสมทบต่างๆทั่วทั้งโลก Black Desert เลยนะคะ เพราะว่าเอ่อเพื่อให้เราใช้คะแนนสมทบได้น้อยลง หมายถึงว่าใช้น้อยลงในการแบบซื้อที่อยู่ซื้ออะไรแบบนี้นะคะ จะได้ไม่ต้องแบบว่าไปแบบว่าหัวหดก้นขวิดในการหากันอีกต่อไป <laughs> อะไรอย่างนี้ก็คือใช้น้อยลงอะแหละ แล้วก็ทำการเพิ่มฐานผลิตใหม่ในพื้นที่อูลูคีทานะคะ อูลูคีทา เออ <laughs> ก็จะมีเป็นพวกเอ่อยางไม้แร่ทองแดงแร่เหล็กร่องรอยธรรมชาติหินอัญมณีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะคะก็จะเป็นประมาณนี้ก็ใครจะส่งคนงานไปคงไปขุดไปหาอะไรก็ลุยเลยค่ะ เอ่อต่อไปนะคะ อ่ะท่ามกลางสังคมยุคสมัยใหม่ที่ขับเคลื่อนไปด้วยอย่างรวดเร็ววันนี้เรามีข่าวใหม่ที่จะมาช่วยเพิ่มความสะดวกสบายให้กับทุกท่านนะคะสามารถดื่มด่ำไปกับกาแฟแก้วในยามเช้าคืออะไร <laughs> ก็คือ ง่ายๆนะคะ ปลานะคะปรับแล้วนะคะระยะเวลาประกันราคาของปลานะคะจาก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเป็น สี่สิบแปด ชั่วโมงตื่นมาตอนเช้าจะได้ไม่ต้องมานั่งกังวลกันอีกแล้วนะคะอะไรประมาณนี้ <laughs> ซึ่งเออถ้าเป็นพื้นที่โอลิดิธาราจาก สามสิบหก ชั่วโมงจะเป็น หกสิบ ชั่วโมงนะคะแต่ถ้าเป็นราคาปลาในภูเขาหิมะจะเหมือนเดิมนะคะทุกคนเขาว่างี้ อืม อืมโอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็นี่อ่ะง่ายวันนี้คัมภีร์ค่ะเพิ่มค่าประสบการณ์ทักษะ กับต่อสู้นะคะ ห้าร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ บรีที่แล้วนะทุกคนไปซื้อกันใหม่ได้นะคะ ห้าสิบสามใบ ลุยลุยใครจะเวลจะอะไรก็ซื้อใครยังไม่เวลไม่เป็นไรซื้อมาดองเก็บไว้นะคะเพราะมันให้ปีละครั้งประมาณนี้ ต่อไปเป็นเรื่องม้าค่ะก็สำหรับสายม้านะคะเผื่อใครยังไม่รู้คือวันนี้นะคะแพทเข้าแล้วนะคะที่เขาว่าจะเข้าซึ่งมันก็คือ เอ่อตอนนี้คือปรับม้าป่าใหม่นะคะให้สามารถลุ้นได้จนถึงเลเวลยี่สิบเลยนะคะเมื่อก่อนแค่ตันแค่เวลสิบ เอ่อแล้วก็ปรับม้าป่านะคะให้มีโอกาสออกถุงรุ่นแปดไปเลยแล้วก็เพิ่มโอกาส ม้ารุ่นเจ็ดมันเอ่อในม้าป่าเนี่ยให้มันแบบเยอะขึ้นกว่าเดิมอีกนะคะประมาณหนึ่งร้อยสามสิบสามเท่าเขาว่างี้นะอืม ก็คือมีโอกาสจับม้าป่าเป็นม้าไอ้นี่แหละอืมเป็นม้า tier แปดไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มีม้าป่าสายพันธุ์ใหม่เข้ามานะคะก็คือจะมีโอกาสที่เราจะได้เจอม้าป่าตัวผู้นะคะที่จะเติบโตช้ากว่าปกติ สองจุดห้า เท่าแต่ว่าสามารถขายได้สูง กว่าปกติถึงห้าเท่านะคะแล้วก็จะมีโอกาสเจอม้าป่าตัวเมียที่สามารถผสมพันธุ์ได้ถึงสี่ครั้งเลยนะคะแล้วก็ปรับเปลี่ยนฟังก์ชันการใช้เก็บม้าระยะไกลนะคะ เออ เออ อืมสามารถเก็บระยะไกลม้าได้สูงสุด ยี่สิบ ตัวนะคะโดยไม่คำนึงถึงพื้นที่ว่างจริงในคอกม้าแต่หากเกิน ยี่สิบ ตัวแล้วจะไม่สามารถเก็บระยะไกลได้อีกนะคะ โอ้ เมื่อก่อนล่ะเราเก็บได้ unlimited ไงตอนนี้คือเขาปรับแล้วนะจ๊ะทุกคนโอเคก็คือห้ามเกิน ยี่สิบ ตัวนะคะ สำหรับฟังก์ชันเก็บระยะไกลนะคะ ต่อไปปลาไม่ทราบชนิด เกิดขึ้นมานะคะทุกคนไปตกกันด้วยจบ <laughs> ต่อไป เอ่อ เราได้ทำการดำเนินการปรับปรุง ปรับสมดุล ปิดล้อม อาวุธปิดล้อมนะคะ ที่ใช้ในสงครามฐานและครอบครองเพื่อให้อาวุธแต่ละ ประเภทมีบทบาทมากขึ้น นอกจากนี้ก็ได้มีการปรับปรุงช้างคาเตียใน ช้างคาเดียในส่วนของการตรวจจับและท่าทางที่ดูอาจจะไม่ธรรมชาตินะคะ อย่างไรก็ตามสำหรับผู้ที่ควบคุมช้างอ่ะรู้สึกว่าคุณภาพลดลงเมื่อเทียบกับก่อนหน้านี้บลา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  ก็เลยปรับปรุงให้มันยืดหยุ่นยิ่งขึ้นนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ หน้าตามันไม่เหมือนเครื่องยิงช้างเลยเอาดีๆแต่เอาเถอะ มันเอามันอยู่ในสงครามกุหลาบนี่เอง อืม โอเค อ่ะ เปลี่ยนแปลงวิธีการกำหนดสิ้นสุดป้อมปราการที่มีเครื่องหมายคำถามนะคะ ก็คือโหนดอะไรเอ่ยนั่นเองนะคะ ในสงครามครอบครอง อ่ะ แต่เฉพาะสงครามครอบครองแฮะ ก็คือ สงครามครอบครองคือสงครามปราสาทนะคะ ไม่ใช่สงครามฐานเนาะ เออ ก็ในสงครามครอบครองนะคะ จากหน่วยนาทีปรับเป็นหน่วยวินาทีนะคะ โดยแบบสุ่ม แล้วก็ เออประมาณนี้ ขอบเขตสูงสุดปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเค อ่า แต่มีการปรับปรุง รางวัลที่ได้รับจากสงครามฐานด้วยนะคะ โอ้ แอบงงแฮะ มันเขียนผิดหรือเปล่านี่ แต่ว่าไม่รู้นะ ยึดตามนี้ไปก่อนนะคะ ถ้าเกิดเผื่อเขามาแก้ทีหลังแล้วเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะ โอเค มีการปรับปรุงรางวัลนะคะ ที่รับจากสงครามฐานนะคะ วันนี้นะคะ ก็คือ จะมีระดับ สาม สี่ ห้า ใช่ไหม แล้วก็รางวัลเพิ่มเติมเมื่อครอบครองฐานที่ปรากฏสัญลักษณ์เครื่องหมายอะไรเอ่ย เอ๊ะ มันปรับอะไร <laughs> มีกล่องของเฉลย ปุ๊บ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  โอ้ ก็ถ้าเท่าที่ดูก็คงปรับของรางวัลให้มันดีขึ้นกว่าเดิมอีกแหละค่ะ ประมาณนี้ นี่ เนี่ยปรับปรุงรางวัลเข้าร่วมสงครามฐาน โอ้ โอ้ ได้เหรียญกับเงินเยอะขึ้นนะคะ เนี่ยเท่าที่ดู โอเค โอเค อ่ะ ต่อไปนะคะ ปรับระดับเลเวลสูงสุดที่สามารถเติบโตได้ในเซิร์ฟซีซั่นเนาะ เพื่อให้สามารถดำเนินเซิร์ฟซีซั่นได้อย่างเหมาะสม โดยสามารถเติบโตในเซิร์ฟเวอร์ซีซั่นได้สูงสุดที่เลเวล หกสิบสาม เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าใครจะไปเวล ไปปั่นเวลอย่างเงี้ย ไปแบบ ฉุดกันไปฟาร์มไกฟงไกฟิน หรือว่ามิวม็อกนะฮะ เพราะว่ามันมีคูณตลอดเวลาที่นั่นน่ะนะคะ จัดไปเลยค่ะ อืม ปรับปรุงให้สามารถ เอ่อแสดงตำแหน่งสมาชิกกองทัพในกิลด์นะคะ ไม่ใช่กองทัพในกิลด์ สมาปาร์ตี้ถ้าเรามีเข็มทิศนะคะ เราจะเห็นเพื่อนในตี้และ เออโอเคอันนี้เจ๋ง สำหรับเวลาไปไปวงไปวออะไรอย่างงี้ อืม โอเค ต่อไป อ่ะ อันนี้หมดแล้วค่ะวันนี้ <laughs> เออ หมดอย่างรวดเร็ว อ่ะ ไปดูกิจกรรมกันนะคะ ซึ่งวันนี้กิจกรรมมีอันเดียวเลยนะคะ แม่บ้านก็จะไปเร็วๆหน่อยเนาะ ก็คือกิจกรรมจัดส่งมาราชวังฝึกสัตว์ไปกับดอกไม้และความจำสองเท่านะคะ สำหรับคนที่จะทำมาสิบนะคะ หรือว่าใครยังไม่มีครบสามตัวก็จัดไปจ้า โดยเนื่องจากวันนี้นะคะ ได้ปรับปรุงผลประโยชน์ของคอนเทนต์ฝึกสัตว์นะคะ หรือว่าสำหรับสายม้าอย่างเรานะคะ ก็เลยอ่ะส่งกิจกรรมสายม้ามาให้นิดนึงเนาะ กิจกรรมนี้จะอยู่ถึงวันที่ห้ามิถุนายนนะคะ โดยค่าประสบการณ์พาหนะหรือว่าฝึกสัตว์นะคะ ก็เอ่อคูณนะคะ คูณค่าประสบการณ์พาหนะแล้วก็ฝึกสัตว์ให้นะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าเกิดใครส่งมาราชวังช่วงนี้ก็เอาไปเลยใบจัดส่งราชวังนะคะ แล้วก็จะได้รับดอกไม้และความจำเป็นสองเท่านั่นเอง โดยใบกิจกรรมตัวเนี้ย อ่ะ ใบราชวังตัวเนี้ยนะคะ ก็เดี๋ยวขอเอาทีละอันก่อน แล้วก็มีอีกอันนึงก็คือจับม้าป่าทุกวันจะได้รับเหรียญตาเชือกเรืองแสงด้วยนะคะ เป็นกิจกรรม ไปรับ quest กิจกรรมกับลีอาน่าเนาะ อยู่ในแต่ละหมู่บ้านนะคะ สามารถเอาไปแลกเปลี่ยนของได้ ซึ่งเอ่ออันนี้คือถ้าเกิดใครมันเป็นกิจกรรมที่แบบ เป็นกิจกรรมตระกูลแล้วกัน อันนี้ขอเรียกอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดใครทำไปแล้ว เออ ถ้าใครเคยทำไปแล้วอ่ะ ไม่ได้อีกแล้วเนาะ เพราะว่าหนึ่งเหรียญเนี่ยแลกเป็นใบการจัดส่งฝึกสัตว์ได้สามอัน แลกเปลี่ยนได้ตลอด แล้วก็สามอันนะคะ แลกได้ตระกูลละหนึ่งครั้งก็คือลากโกบีหนึ่งร้อยอัน กล่องแผ่นแรกมารุ่นแปด แล้วก็กล่องเลือกม้าฝึกสัตว์ เอ้ย กล่องเลือกฝึกม้าฝีเท้าจัดนะคะ อ่ะ เอางี้เลยแล้วกัน แม่บ้านขออนุญาตแนะนำถ้าใครจะเอาเหรียญไปแลกนะคะ แนะ แนะนำให้แลกอะไรก็ได้ ก็บอกว่าแลกได้ทุกอย่างยกเว้นม้ารุ่นแปดเนาะ เพราะว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะคะ แล้วคุณต้องเสียเวลาห้าวันเลย แม่บ้านว่าแลกไอ้สามอย่างเนี้ยโอเคเลย โอเค ต่อไปสำหรับใบจัดส่งม้านะคะ สายม้าเนี่ยส่วนใหญ่นะคะ สายม้าเราก็จะแลกเป็นบัฟ ไม่ก็เป็นม้ารุ่น เอ่อ กล่องม้านะคะ รุ่นหกถึงแปด เราไปสุ่มแล้วก็วิ่งต่อกันอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ตอนนี้ม้าป่าเองก็มีรุ่นหกถึงแปดแล้วว่าจริงๆตอนนี้ก็คือกลายเป็นว่ากิจกรรมก็จริงๆจะแลกอะไรก็ได้เลยนะเนี่ยกิจกรรมอะเออ ก็ใครจะใช้อะไรก็ใช้แล้วกัน แต่ถ้าใครไม่รู้จะแลกอะไรจริงๆ ถ้าถามแม่บ้านเนาะ ก็อย่างที่บอกนะคะ ก็คือแนะนำเป็น ต้องบอกว่าถ้าใครยังไม่มีเกาะม้าอะไรเลย ก็แนะนำเกาะม้ากังเบนะคะ แต่ถ้าใครมีเกาะม้าคองดอโรแล้วก็ข้ามไปเลย ก็จะเหลือตัวเลือกเป็นอย่างที่บอกนะคะ ว่าก็จะเป็น เออใบคูณม้าอะไรอย่างนี้ หรือใครจะแลกของเอาเวกมาเก้า ก็เอาไปเอาเวกได้นะคะ ถ้าเกิดใครแบบยังมีไม่ครบหรือจะสะสมอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไป ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะสำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะสำหรับสายมาเด้อ โอเค <coughs> ตอนนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมกด Like กด share กดติดตามช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้ด้วยนะคะ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านเนาะสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่เด้อ บ๊ายบาย